สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่าน สวัสดีพี่ๆทุกคน สวัสดีกันอย่างเป็นทางการเลยนะคะ วันนี้มาพบกับมิ้นเพชรยนต์ วันนี้มิ้นนำเจ้า Toyota Vios คันนี้มารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ และขอบอกเลยนะคะ คันที่มิ้นจะนำมารีวิวคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะพี่ๆขา คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า จี เป็นรุ่นตัวท็อปนะคะ ได้เบาะหนังล้อแม็กแต่งเต็มมาแล้วเรียบร้อย สเกิร์ตนะคะ รอบคันนะคะ มีสปอยเลอร์มาให้แล้วด้วย หากพี่ๆนะคะ สนใจรายละเอียดนะคะ มิ้นขอฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของมิ้นด้วยนะคะพี่ๆ เจ้าคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี โฉมปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะคะ พี่ๆ มิ้นถือว่าเป็นการใช้งานที่ไม่เยอะเลยนะคะ รถ สิบ ปีเลขไมล์แสนเก้าตกวิ่งปีละหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรนะคะ ตกวิ่งต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ หรือว่าวิ่งต่อวันอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พี่ขาถือว่าใช้งานไม่เยอะเลยนะคะ ผ่อน หกพัน บาทต่อเดือนนะคะ พี่ๆ คันนี้นะคะ ผ่อนไม่เกิน หกพันห้าร้อย บาทนะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อมิ้นเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะพี่ๆ กระจังหน้าด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นโครเมียมสองเส้นแบบนี้นะคะ พี่ๆอาจจะแปลกตาว่า เฮ้ย ตัว Vios มันเป็นแบบนี้หรอ กระจังหน้าด้านหน้า บอกเลยนะคะว่าคันนี้เป็นรุ่นตัวท็อป เป็นเจ้า Vios หนึ่งจุด ห้า จี จริงๆนะคะ พี่ๆ รถสภาพเดิมสภาพอ่าโรงงานเลยนะคะ พี่ๆเดิมๆแท้ๆเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนเครื่องยนต์หรือว่ากับสีมาแน่นอนนะคะ ไฟด้านหน้าของเขานะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้ามาเลยนะคะ พี่ๆ สีไฟก็โคมไฟก็ยังไม่เหลืองมากนะคะ รถสิบปี แต่ว่าสีโคมไฟถือว่ายังใช้งานปกตินะคะ พี่ๆ ไม่เหลืองจนเกินไปเนาะ กันชนด้านหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆดูได้เลยนะคะ ด้านหน้าของเขาออกแบบมาค่อนข้างเท่สปอร์ตเลยนะคะ พี่ๆดูได้เลยนะคะ รูระบายลมก็เป็นสีดำนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สปอร์ตจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของแก้มข้างนะคะ ตัวแก้มข้างนะคะ ไม่มีรอยแยกรอยแตกรอยร้าวรอยบุบหรือว่าการเป็นลักยิ้มเลยนะคะ โค้งซุ้มล้อคมๆสวยๆนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ พี่ๆได้เป็นล้อแม็กแต่งเจแปนมาแล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าค่ะพี่ๆค่ะ ตัวยางนะคะเป็นได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลยพี่ๆ ดอกยางก็ยังเยอะยังลึกอยู่นะคะ ดูได้เลยนะคะ โอ้โห สภาพแม็กเนี่ยพี่ๆ ไม่มีร่องรอยการถูกเบียดขอบฟุตบาทการถูกชนมาเลยนะคะ สภาพแม็กยังใหม่ๆอยู่ รถสิบปีสภาพขนาดนี้ก็คือถือว่าคุ้มนะคะ ถ้าซื้อไปนะ สภาพเบ้าสภาพโช้คนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ แต้มสีเม็ดสียังมีให้เห็นนะคะ ตาปั๊มจากโรงงานก็อยู่ครบนะคะ พี่ๆตัวเลขต่างๆ สปอร์ตเมคอาร์คมๆเลยนะคะ พี่ๆสวยๆเลย กิ๊บน็อตไม่มีหลุดสักตัวไม่มีรอยขันรอยขยับนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตพี่ๆดูได้เลยนะคะ ไม่มีการถูกถลอกเลยนะคะ พี่ๆชุดสีเนี่ยเดิมๆนะคะ ชุดสีใหม่ๆเลยนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับกระจกเลี้ยวไฟเลี้ยวด้านข้างเรียบร้อยเช่นกัน กระจกทั้งสี่บานเป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งาน มาพร้อมกับคิ้วกันสาดนะคะ พี่ๆค่ะมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีดำสนิทรอบคันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อเลยนะคะ ภายในต้องโอ้โหต้องร้องโอ้โหจริงๆนะคะ พี่ๆคุมโทนด้วยเป็นสี two-tone แบบนี้นะคะ สีดำตัดกับสีเบจนะคะ เดี๋ยวมิ้นขออนุญาตเข้าไปนั่งให้พี่ๆได้ชมภายในนะคะ ดูกันให้ชัดๆเลยนะคะ ว่าสภาพเนี่ยสวยงามมากจริงๆนะคะ พี่ๆคอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกขีดข่วนหรือแม้แต่การติดกงติดกาวเลยนะคะ สภาพเนี่ยโอ้โหสวยจัดนะคะพี่ๆและที่สำคัญคันนี้นะคะ พวงมาลัยปรับขึ้นลงได้นะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction มาแล้วเรียบร้อย สามารถเปลี่ยนโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ที่พวงมาลัยเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงได้เป็นเครื่องเสียงธรรมดานะคะ มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ได้เป็นแอร์แบบออโต้เรียบร้อยเช่นกัน มีช่องเสียบต่างๆให้นะคะ ช่องเสียบบุหรี่นะพี่ๆนะ ต่อได้นะคะพี่ๆเนี่ยต่อมาแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆ เป็นแบบ สิบสอง โวลต์นะคะ ตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะหัวเกียร์ได้เป็นแบบเมทัลลิกเงาๆแบบนี้เลยนะคะ เบรกมือนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีเบจสวยมากนะคะพี่ๆ ถ้าเกิดคนดูรถไม่เป็นเนี่ยมองมาออกมาเนี่ยคือ ดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็น Vios เพราะว่ามันคล้าย Altis มากจริงๆนะคะ และราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดูได้เลยนะคะ สภาพเบาะใหม่ๆนะคะ ไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยแยกหรือว่ารอยยับเลยนะคะ สภาพเบาะเนี่ยเนียบๆเลยนะคะ คนเก่าดูแลมาค่อนข้างที่จะดีมาก ไม่ใช่ดีธรรมดานะพี่ๆดีมากจริงๆนะคะ ภายในเก๊นะคะ แบ่งสองช่องแบบนี้นะคะ มีสำเนารถไปให้นะคะ แล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะคะ มีช่องใส่แก้วให้ พี่ๆดูได้เลยนะคะ ช่องใส่แก้วนะ เมทัลลิกคาดตรงนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ภายนอกภายในเนาะ ฝั่งข้างคนขับนะคะ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะคะ พี่ๆตัดด้วยเมทัลลิกสีเทานะคะ ตรงนี้ก็เป็นเมทัลลิกนะคะ พี่ๆสีเทาเลย สวยๆเลยนะคะ ให้ได้ชมกันนะคะ พี่ๆมีช่องใส่แก้วน้ำให้พร้อมกับพรมแบบ สาม ดี พรมอันนี้ก็บอกเลยนะพี่ๆนะ แพงนะคะ แค่พรมก็แพงแล้วนะคะ แถมได้ชุดสีอ่าใหม่เดิมๆใหม่ๆเลยนะคะ พร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน กระจกมองนะคะ มองหลังนะพี่ๆมีกล้องนะคะ เป็นกล้องนะ มีกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ เจ้าคันนี้นะคะพี่กล้องหน้าหลังนะคะ มองที่กระจกได้เลยนะคะ ตัวไฟต่างๆใช้งานได้ดี แผงบังแดดฝั่งข้างคนขับยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ มีกระจกมองข้างให้ เอ้ยมีกระจกแต่งหน้าให้นะคะ มีรอยถูกเจิมตรงนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ดีนะคะ หลังคาเพดานนะคะพี่ๆ สวยๆเลยนะคะ ดูให้ชัดๆนะคะ ไม่มีรอยเจิมนะคะ หลังคาเพดาน สภาพรถสิบปีพี่ๆขา ซื้อไปเนี่ยถือว่าคุ้มค่าต่อราคาซื้อแน่นอนนะคะ มาดูกันที่แผงประตูของคนขับกันบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นเมทัลลิกสีเทานะคะ พี่ๆดูได้เลยนะคะ สภาพรถสิบปีมีรอยแค่นี้เอง คนเก่าดูแลมาค่อนข้างดีมากจริงๆ ถึงรถจะไม่หนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่ากิโลนะคะ แต่สภาพรถเนี่ยถือว่าคุ้มแน่นะคะ ดูใหม่อยู่เลยนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ระบบล็อกกระจก กระจกทั้งสี่บานเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ออโต้บอลคนขับมือเปิดเป็นเมทัลลิกนะคะ มีระบบปลดล็อกต่างๆนะคะ คาดด้วยเมทัลลิกสีเทาแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะมีช่องใส่แก้วให้คนขับนะคะพี่ๆปรับกระจกได้นะคะ กระจกเป็นแบบปรับพับไฟฟ้า มีปุ่มไฟตัดหมอกนะคะ พี่ๆดูกันให้ชัดๆเลยนะคะ นี้เป็นปุ่มล็อกเกียร์นะคะ โอ้โห สภาพรถเนี่ยสวยงามนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวน็อตนะคะ ข้างประตูกันบ้างนะคะ พี่ๆดูได้เลยนะคะ ตัวน็อตรถสิบปีไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ขอรับประกันเลยนะคะ ว่าเจ้าคันนี้ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำ พี่ๆดูแผ่นตรงนี้นะคะ ที่เป็นโครเมียมนะคะ All New Vios นะพี่ๆนะ ยังคมๆสวยๆอยู่เลยนะคะ ให้ได้ชมกันนะ สวยๆงามๆนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ตรงนี้ขอบอกเลยว่าชอบพวงมาลัยมาก พวงมาลัยเป็นสามก้านพี่ๆ เป็นนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานมีแอร์แบ็กคู่หน้า ขับขี่ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะคันนี้ ให้ได้ชมกันนะคะ โห สวย เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังเป็นยังไงเนาะ โอ้โห เปิดออกมาก็ สวยเหมือนเดิมนะคะ ตัวเบาะยังใหม่ๆอยู่นะคะ เบาะใหม่มากพี่ๆขาดูกันชัดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยยับรอยขาดหรือว่ารอยแตก สภาพเบาะรถสิบปีได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โหพรมรอบคันนะคะ คนเก่าเขาแต่งมาอย่างดีนะคะ สวยงามมากจริงๆนะคะ ตัวน็อตพี่ๆดูได้เลยนะคะ ไม่มีรอยขันรอยขยับนะคะ สภาพรถเนียบๆเลยนะคะ ขอรับประกันแล้วก็ขอการันตีเลยนะคะ ว่าไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังมีเสาอากาศให้ กระจกด้านหลังติดฟิล์มมืดสนิทพร้อมกับมี ไล่ฝ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะพี่ๆมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ตัดด้วยเมทัลลิกเอ้ยตัดด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ Vios โลโก้ตัว G โลโก้ Toyota นะคะ อยู่ครบทุกตัวมีกล้องหลังให้นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง สอง จุดนะคะพี่ๆ มาพร้อมกับไฟทับทิม สอง ดวงตรงกันชนท้ายเลยนะคะ สภาพสียังใหม่ๆอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดแฟลชให้ชมนะคะ พี่ๆขาให้ได้ชมกันชัดๆเลยนะคะ ว่าสภาพรถเนี่ยใหม่มากจริงๆนะคะ ดูด้านหน้าด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยนะคะ ว่าหล่อเท่มาก เดี๋ยวมิ้นขออนุญาตเปิดท้ายสัมภาระให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ปึ๊บ ท้ายเก็บสัมภาระนะคะ เปิดออกมานะคะ ภายในกว้างนะคะ มีถาดรองมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันบ้างว่าเป็นโครงยังไงกันเนาะโครงสร้างเนี่ยเนาะ ปึ๊บ โอ้โห โครงสร้างพี่ๆขาดูได้เลยนะคะ ซีลยางทางมะพร้าวนะคะ สีไข่นะคะ ไม่มีการถูกพ่นถูกทำสีแต่อย่างใดนะคะ สปอตเม็ดอาร์คมๆเลยตาปั๊มจากโรงงานนะคะยังอยู่นะคะพี่ๆดูกันให้ชัดๆนะคะ มีล้ออะไหล่แม่แรง แล้วก็อะไหล่เครื่องมือนะคะไปให้นะคะ ภายในโครงสร้างนะคะ สีเดิมสีแท้นะคะ เม็ดอาร์คคมๆนะคะ ไม่มีการตัดแต่งตัดต่อมาแน่นอน รถเนี่ยต้องขอบอกเลยนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ สภาพเนี่ยสวยงามนะคะ ซีลยางทางมะพร้าวสีไข่ไข่เดิมๆสวยๆนะคะพี่ๆโครงสร้างภายในด้านในนะคะ เม็ดอาร์คคมๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ มีไฟ ให้หนึ่งดวงนะคะ ตรงนี้นะคะ ท้ายเก็บสัมภาระ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งร่องน้ำรางน้ำกันบ้างนะคะ คมๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ รถสิบปีสภาพขนาดนี้ ไล่ให้ดูกันไปเลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้มีถูกถอดไปทำสีนะคะ น่าจะทำสีเนาะ แต่รถสิบปีนะพี่ๆ พี่ๆต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ แต่บอกเลยนะ รถเดิมแน่นอนนะคะ อาจจะมีการถูกถอดไปทำสีบ้างเล็กน้อยนะคะ สีสะเก็ดหงสะเก็ดหินเนาะ แต่ขอรับประกันนะคะว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ดูกันได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สภาพรถเนี่ยใหม่กริบเลยนะคะ มองไปตรงไหนก็น่าชมน่ามองนะคะ สภาพรถดีๆแบบนี้นะคะ มีที่เพชรยนต์นะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ หากพี่ท่านไหนสนใจนะคะคันนี้พี่ๆที่ประวัติดีเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะพี่ๆนะ ฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพนะคะ เป็นเจ้าของได้ทุกอาชีพเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นรับสดหรือว่ารับเงินโอน รับเงินผ่านบัญชีแม่บ้านรปภนะคะ เป็นเจ้าของได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดด้านในด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ขอเนี่ยเปิดฝากระโปรงสักครู่ค่ะ มิ้นเปิดฝากระโปรงแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆตัวเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หรือว่า หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเองนะคะ สภาพด้านหน้านะคะ พี่ๆรถสิบปีดูกันได้เลยนะคะ สภาพรถเนี่ย สะอาดสะอ้านนะคะ แต้มสีเม็ดสียังมีให้เห็นอยู่นะคะ พี่ๆรถสิบปีนะ โอ้โหดูกันให้ชัดๆเลยนะคะ ฝาหม้อน้ำนะคะต่างๆนะพี่ๆนะ โหสวยงามนะคะ ตัวแบตใช้งานได้ดีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนของเหลวเช็คอุปกรณ์ต่างๆ ให้ก่อนปล่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูหัวน็อตนะคะ ตรงข้างแก้มกันเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยขยับนะคะ ตาปั๊มจากโรงงานนะคะ ยังมีให้เห็นเม็ดอาร์คคมๆนะ เดี๋ยวไล่ดูหัวน็อตฝั่งฝากระโปรงกันบ้างนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยขยับนะคะ รถคันนี้ไม่เคยถูกถอดฝากระโปรงมาอย่างแน่นอน มิ้นขอการันตีให้เลยนะคะ เม็ดอาร์คคมๆรอบคันล่องรูคมๆสวยๆ ไม่มีรอยบุบรอยแยกนะคะ หรือว่า เบี้ยวนะคะพี่ๆ ดูกันได้เลยนะคะ สภาพน็อตเนี่ยไม่มีรอยขยับเลยแม้แต่ตัวเดียวนะคะ รถด้านหน้าฝั่งนี้นะคะ ไม่เคยถูกถอดไปทำสีนะคะ แม้แต่เก็บสีเล็กน้อยก็ไม่เคยนะคะ คานหม้อน้ำนะคะ พี่ๆดูกันจะได้เลยนะคะ ชัดๆ มินไล่ให้พี่ดูทีละจุดเลยนะคะ ช้าๆพร้อมๆกันนะคะ โอ้โหสวยงามนะคะ มีแผ่นกันความร้อนมาให้นะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อมิ้นเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวมิ้นขออนุญาตสรุปเจ้าคันนี้เลยแล้วกันนะคะ เจ้าคันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี โฉมปี สองพันสิบสาม ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนไม่เกิน หกพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ หากพี่ๆท่านไหนชอบถูกใจนะคะ คันนี้ฟรีดาวไปได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามมิ้นกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างสำหรับวันนี้มิ้นขอตัวลาพี่ๆไปแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ